สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว MacBook Pro เอ็ม สี่ กันนะครับ จากใจคนที่ไม่เคยคิดจะซื้อมาใช้ ทำไมผมถึงซื้อมาใช้ เราคุยกันในคลิปนี้ครับ คือถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องเรามาจะเห็นว่าผมมารีวิว MacBook Air ไว้หลายตัวเลยตั้งแต่เป็น Apple Silicon นะครับ จริงๆผมรีวิวตั้งแต่ตัว Air เอ็ม วัน นะ แต่ว่า Air เอ็ม วัน เนี่ยผมทำเป็นบทความลงในเว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปลองหาอ่านกันได้เนาะ ตอนนี้ เอ็ม วัน ก็ยังคงมีขายอยู่นะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เนี่ยผมก็ใช้ MacBook Air มาโดยตลอด แล้วก็จะใช้ตัว สิบห้า นิ้วด้วยนะครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือผมรู้สึกว่านะตอนนั้นน่ะ MacBook Pro ราคามันค่อนข้างสูงเกินไปนะครับ คือถ้าจะใช้งานให้มันแบบใช้งานได้โอเคอ่ะมันต้อง custom spec อ่ะเพิ่มแรม เพิ่มความจุขึ้นไป ซึ่งราคามันก็จะไม่ใช่แบบ ห้าหมื่น แล้วมันจะกลายเป็น หกถึงเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยพอเป็น เอ็ม สอง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะได้ body ลักษณะแบบเนี้ยมันต้องซื้อ เอ็ม สอง Pro ซึ่งในมุมผมมันมันค่อนข้างที่จะเกินตัวไปหน่อย เกินการใช้งานไปหน่อยนะครับ เพราะงานผมจริงๆที่ผมเลือกใช้ MacBook Air เนี่ยด้วยผลที่ว่าผมอะทำแค่ทำสคริปต์นะครับ เปิดงานเอกสาร เช็คอีเมลต่างๆ คืองานมันเป็นงาน basic มากๆนะครับ ก็เลยคิดว่าเออ MacBook Air มันค่อนข้างโอเค ทีนี้เหตุผลที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้ MacBook Pro ตอนนั้นนะครับ ก็คือช่วงหลังมาผมถ่ายรูปเองด้วยนะครับ แล้วก็ต้องทำรูปค่อนข้างบ่อย ปัญหาหนึ่งของ MacBook Air คือมันมีแค่พอร์ต Thunderbolt สอง พอร์ตเท่านั้นนะครับ เวลาที่เราถ่ายรูปจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้อง mirrorless มาแล้วไฟล์ภาพมันเก็บอยู่ใน เอส ดี card เนี่ย เราจะต้องมี card reader ซึ่งบางทีผมไปต่างจังหวัดแล้วผมก็ลืม card reader ไปทำให้แบบการลงไฟล์ การเอาไฟล์จากกล้องลงมาในคอมเนี่ยมันลำบาก บางทีมันทำไม่ได้นะครับก็ต้องกลับมาทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออมองว่าเออช่วงนี้เราก็ซื้อคอมให้น้องที่ออฟฟิศใช้ค่อนข้างเยอะนะ ทั้งคอมทั้ง iPad เลยก็เลยเออหรือว่าเราลองใช้ MacBook Pro ดีกว่า ก็เลยมานั่งดูสเปคของตัว MacBook Pro นะครับที่เป็น เอ็ม สี่ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยสนใจมันเลย ผมรู้สึกว่ามันราคาค่อนข้างสูงเนาะ พอมาดูเฮ้ยผมว่ามันมีความสมเหตุสมผลอยู่นะสำหรับตัว Pro เอ็ม สี่ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ MacBook Air เอ็ม สี่ ที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ย ผมใช้ตัว สิบหกห้าหนึ่งสอง ใช่ไหม ส่วนต่างราคามันแค่ประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สิ่งเดียวที่ผมต้องแลกมาคือ หนึ่ง ตัวเครื่องมันจะหนาขึ้นนะครับ สอง คือมันจะได้พื้นที่การทำงานน้อยลง แต่หลังจากที่ได้ใช้งาน MacBook Pro เอ็ม สี่ มาประมาณเกือบเดือนและ หนึ่ง เดือนแล้ว ผมรู้สึกว่าโอเค ผมไม่น่าจะเลือกผิดแล้ว ผมน่าจะโอเคกับตัวนี้นะครับ ถามว่าอย่างไรมาดูกันดีกว่าว่า Pro เอ็ม สี่ เนี่ยจริงๆแล้วจุดที่มันแตกต่างมันอัปเกรดจาก เอ็ม สาม แล้วมันทำให้มันดูราคามันดูสมเหตุสมผลมากขึ้นแล้วกันไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือมันแพงนะ แต่ผมมองว่ามันสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันทีละจุดนะครับ อ่าถ้าเรามองเรื่องของภายนอกก่อนนะครับ ดีไซน์มันเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาในตัว เอ็ม สี่ MacBook Pro คือมันเพิ่มสีที่ชื่อว่าตัว Space Black ขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยคือมันทำให้โอเค สมมติเราหยิบขึ้นมาทุกคนรู้แล้วเป็น เอ็ม โฟร์ เป็นรุ่นใหม่แน่นอน เป็น เอ็ม สี่ แน่นอน เพราะว่าสีนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีใน MacBook Pro ก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีโทนอ่อนกว่านี้นึง เป็นตัวสี Space Gray นะครับ รอบนี้เป็น Space Black ก็จะดำไปเลยนะครับ อย่างที่สองที่น่าสนใจคือตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราเทียบที่ตัวเริ่มต้นเนาะ ถ้าเทียบกับ เอ็ม สาม ตัวเริ่มต้นเหมือนกันเนี่ย ไอเนี่ยจะได้แรมที่เยอะกว่า ตัวนี้เป็นแรม สิบหก นะครับ ความจุในตัวเครื่องคือ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ คือมันพอต่อการใช้งานของผมแหละ สิบหก ห้าหนึ่งสอง เพียงพอมากๆ พอร์ตก็ถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นตัว Pro เอ็ม สาม รุ่นเริ่มต้นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ มันจะมีพอร์ต Thunderbolt กับ ยู เอส บี สี่ เนี่ยแค่ สอง พอร์ตเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ มีเหมือนกัน มี card reader เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว MagSafe เหมือนกัน แต่ว่าพอมาเป็นตัว Pro เอ็ม สี่ รุ่นเริ่มต้นเนี่ย มันให้พอร์ต Thunderbolt สี่ ทั้งหมดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม พอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตอื่นๆ เอช ดี เอ็ม ไอ มีเหมือนเดิมนะครับ เอส ดี Card Reader มีเหมือนเดิม built in มาเลย แล้วก็มี MagSafe มาให้เหมือนเดิมด้วย เพราะฉะนั้นก็มันก็เลยเพิ่มในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อขึ้นมาอีกหนึ่งพอร์ต โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมมองว่าเออมันอัปเกรดขึ้นมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ถัดมาคือเรื่องของตัวราคานะครับ ราคาของ MacBook Pro ตัว เอ็ม สี่ เนี่ย ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ที่เป็น เอ็ม สี่ แรม สิบหก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ย ราคามันคือ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เมื่อเทียบกับตอน เอ็ม สาม เนี่ย เอ็ม สาม เปิดตัวมาตอนนั้นเนี่ย มันจะเป็น แรม แปด ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ถ้าอยากจะเพิ่มแรมจ่ายเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาจะถูกกว่าตัว เอ็ม สาม MacBook Pro ค่อนข้างที่จะเยอะ และอย่างที่บอกไปนะครับ พอเทียบกับ MacBook Air เอ็ม สี่ ที่ผมใช้งานเป็นประจำเนี่ย MacBook Air เอ็ม สี่ ตัว สิบหก ห้าหนึ่งสอง เนี่ยนะครับ ราคามันประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เพราะฉะนั้นเทียบส่วนต่างแล้วมันห่างกันประมาณแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ปัญหาถัดมาคือเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ คือหน้าจอเนี่ย MacBook Pro จะแพ้ MacBook Air อย่างเดียวเลย คือจอมันเล็กกว่าในราคาที่มันแบบมันมันคือผมอัพจาก สิบห้า มาเนาะ ตัวนั้นเป็นจอ สิบห้าจุดสาม ตัวนี้มันจอ สิบสี่จุดสอง พื้นที่การทำงานลดลงนะครับ พื้นที่การทำงานน้อยลง แต่ถามว่าการปรับตัวไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ก็เหมือนเราใช้งานพวกแล็ปท็อปปกติทั่วไปแล้วกัน เพราะว่าจริงๆตัว MacBook Air เนี่ย ตัว สิบห้า นิ้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นแล็ปท็อปที่มีพื้นที่จอค่อนข้างเยอะ แต่อย่างอื่นสเปคเหนือกว่าหมดเลยนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปตัวนี้ผมอัปเกรดตัวหน้าจอเป็น ผมสั่ง custom หน้าจอเป็น Nano Texture ด้วยนะครับ เพราะว่าอยากลองของใหม่แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็พบว่า เฮ้ย ผมว่าส่วนต่างจากการ custom หน้าจอจากหน้าจอปกติเป็น Nano Texture ห้าพัน บาทอะถ้าถามผมนะ ถ้าใครมาถามผมผมเชียร์ให้อัพทุกคนเลย ก็ก็คือสมมุติว่าอยากจะซื้อ MacBook Pro ตัวเริ่มต้นใช่ไหม ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ผมจะเชียร์เลยว่าบวกไปเลย ห้าพัน บาทเป็น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วได้จอ Nano Texture มา ผมว่ามันให้มุมมองของภาพแล้วก็การทำงานที่สบายตาขึ้นมากๆนะครับ ถามว่าตัวหน้าจอ Nano Texture มันคืออะไรนะครับ มันคือการที่ Apple พยายามที่จะแก้ Pain Point ในเรื่องของแสงสะท้อนหน้าจอนะครับ จอกระจกแบบเดิมเนี่ยมันมันเวลาที่เราไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งหรือในสตูดิโอบางทีมันมีไฟสาดเข้ามาเนี่ยมันจะสะท้อนใช่ไหมสิ่งที่ Apple ทำคือ เพิ่มตัวเลือก option อย่างตัว Nano Texture มาซึ่ง Nano Texture แต่ก่อนมันจะอยู่ในพวก Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ Display ราคาเป็นแสนซึ่งอันนั้นแน่นอนเอื้อมไม่ถึงอยู่แล้วนะครับพอมารอบนี้มันเพิ่มแค่ ห้าพัน บาทเอง Nano Texture จะเป็นการที่เขาทำให้พื้นผิวของหน้าจอมันเป็นแบบขรุขระขรุขระแบบเล็กๆมากๆในระดับนาโนซึ่งเราไม่สามารถสัมผัสได้อยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับจอ matte จอด้าน ทีนี้ก็จะมีคนถามอีกว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยซื้อ MacBook Pro ตัว เอ็ม สี่ เริ่มต้นมาแล้วไปแปะตัวฟิล์มกันรอยที่มันเป็นฟิล์มด้านก็เหมือนกันนี่จะบอกว่าไม่เหมือนนะครับเพราะว่าตัว Nano Texture ข้อดีอย่างหนึ่งคือมุมมองของภาพอ่ะ ไม่ว่าจะมองแนวตรงแบบนี้หรือจะเอียงเครื่องมองจากด้านข้างเนี่ยสีมันแทบจะไม่ drop เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสบายตาให้การใช้งานที่ค่อนข้างสบายตามากๆการทำรูปการอะไรก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มันอัปเกรดขึ้นมาคือเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับคือจอมันเป็น mini แอล อี ดี เหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนตอน MacBook Pro เอ็ม สาม นั่นแหละแต่ว่ารอบนี้ถ้าเป็นการใช้งานกลางแจ้งอ่ะมันจะสามารถเร่งความสว่างหน้าจอได้อยู่ที่ หนึ่งพัน nit นะครับอย่างไรก็ตาม ตัว Apple เองเนี่ยเขาจะล็อกสเปคของตัวความสว่างหน้าจอไอ้ หนึ่งพัน nit ที่ใช้งานกลางแจ้งไว้มันไม่สามารถเร่งโดยตรงให้มันเป็นสมมติว่าผมกดเร่งจากตัวคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยความสว่างมันจะไม่ถึง หนึ่งพัน nit นะครับ มันจะมันจะมีความสว่างประมาณแบบไม่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย nit เท่านั้นเอง หนึ่งพัน nit เนี่ยจะต้องให้ตัว Ambient Light มันทำงานด้วยก็คือเราต้องไปใช้งานกลางแจ้งจริงๆมันถึงจะเร่งความสว่างหน้าจอให้ส่วนความสว่างหน้าจอของตัว เอช ดี อาร์ ก็ทำได้สว่างมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าโอเคหน้าจอมันมันเป็นการอัปเกรดที่ดีขึ้นจากตัว MacBook Air ที่เป็นตัว เอ็ม สี่ จอ สิบห้า นิ้วแล้วก็เรื่องความละเอียดหน้าจอนะครับหน้าจอของตัว MacBook Pro เอ็ม สี่ เนี่ยมันให้ความละเอียดหน้าจอที่สูงกว่า MacBook Air ด้วยนะคือเป็น Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ มันจะมันจะให้ พี พี ไอ ที่สูงกว่า Retina ปกตินะครับแล้วก็เป็น ProMotion ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับก็เลยทำให้เวลาที่เรา scroll ข้อมูลต่างๆเงี้ยหรือบางทีผมต้องอ่าน text ที่มันมีหลายๆหน้าแล้วผม scroll ไปเนี่ยมันก็จะ smooth กว่ามันก็จะทำให้เกิดอาการแบบพวก motion sickness อะไรอย่างเงี้ยได้น้อยกว่าด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น ส่วนต่างที่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า ถ้าเราถ้าเราไม่ได้อัพตัว Nano Texture ใช่ไหมส่วนต่าง ห้าพัน บาทผมว่าเนี่ย ห้าพัน บาทอัพมาเป็นจอตัวเนี้ย ยอมลดพื้นที่การทำงานลงมานิดนึงผมว่าผมผม happy กับตัวกับตัวหน้าจอของ MacBook Pro เอ็ม สี่ มันเป็นจอที่คุณภาพค่อนข้างดีมากๆแล้วก็จากที่ได้ลอง calibrate มาดูเนี่ยผมว่าตอน calibrate มาจริงๆ โทนสีปรับไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับคือว่าจอมันแสดงผลได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วนะครับถัดมานะครับจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ MacBook Pro ตัว เอ็ม สี่ เนี่ยมันอัปเกรดจากตัว Pro เอ็ม สาม ก็คือเรื่องตัวกล้องนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกล้อง FaceTime ของ MacBook Pro เอ็ม สาม มันจะเป็นกล้อง FaceTime Full เอช ดี นะครับแต่พอเป็น Pro เอ็ม สี่ เนี่ยมันจะเพิ่มฟังก์ชันอย่างตัว Center Stage มานะครับเวลาที่เราเปิด FaceTime หรือว่ามันตัวแอปวิดีโอคอลมันเรียก เอ พี ไอ ของกล้องมาเนี่ยนะครับมันจะสามารถขยับตามมุมของเราได้อารมณ์คล้ายๆกล้อง iPad เวลาที่เรา FaceTime คุยกันนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มฟีเจอร์ตัว Desk View ซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนกับตัว MacBook Air เอ็ม สี่ นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะเวลาเรา present งานอย่างเงี้ยเราสามารถให้กล้องเนี่ยมันมันฉายภาพบริเวณตรงโต๊ะตรงนี้ได้เวลาที่เราแบบมีมี product จะนำเสนออะไรก็สามารถใช้ฟีเจอร์ตัว Desk View ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ถัดมานะครับจะมาคุยกันเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะเดี๋ยวคุยเรื่องแบตก่อนแล้วก็ไปเรื่อง performance แล้วกันนะครับจะได้แบบมันจะได้แบบเป็นจุดที่มันแตกต่างเนาะเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ MacBook Pro เอ็ม สี่ เนี่ยเมื่อเทียบกับตัว Pro เอ็ม สาม นะเขาเพิ่มความจุแบตเตอรี่เข้ามานะครับแต่เดิมเนี่ยตัว เอ็ม สาม เนี่ยมันจะให้แบตมาประมาณ เจ็ดสิบ วัตต์อาวนะครับตัวนี้แบตมันเป็น เจ็ดสิบสอง วัตต์อาวคือเพิ่มมาอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ด้วยความที่ชิปเป็น เอ็ม สี่ ชิป เอ็ม สี่ เนี่ยมันเป็นสามนาโนเมตร Gen สองนะครับการจัดการพลังงานพวกนี้ดูดีขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัวนี้ ใช้งานได้แบตอึดมากๆนะครับตามสเปคมันเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถดูวิดีโอสตรีมมิ่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสำหรับการชาร์จไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งซึ่งผมเองเนี่ยลองใช้งานมานะครับก็รู้สึกได้เลยว่าแบตของ MacBook Pro ตัว เอ็ม สี่ เนี่ย มันให้แบตที่อึดกว่า MacBook Air ตัว เอ็ม สี่ ที่เป็นจอ สิบห้า นิ้วพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำให้การทำงานมันแบบมันมัน smooth มากขึ้นแล้วกันสมมุติว่าไปทำงานนอกสถานที่อย่างเงี้ยไอ้เครื่องเนี้ยผมมองว่าคือจริงๆ MacBook Air เอ็ม สี่ อ่ะมันก็ไม่ได้แบตไม่อึดนะแบตมันก็อึดอยู่แล้วใช้งานหลักสิบชั่วโมงบวกอยู่แล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยผมว่าหนึ่งวันไม่ชาร์จอ่ะอีกหนึ่งวันเปิดมาทำงานผมมันยังพอไหวเลยอ่ะถือว่า ก็แลกมากับน้ำหนักตัวเครื่องที่มันแบบพอๆกันอ่ะอันนี้สิบสี่นิ้วน้ำหนักตัวเครื่องเท่ากับตัว MacBook Air เอ็ม สี่ ที่เป็นจอ สิบห้า นิ้วแต่ว่าได้แบตที่อึดกว่าผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะ make sense นะครับในการที่เพิ่มตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของแบตเองนะครับเรื่องของมัลติมีเดียต่างๆเรื่องลำโพงเงี้ยตอนจริงๆเนี่ยผมใช้ MacBook Air ตัว สิบห้า นิ้วมาผมก็ว่าลำโพงมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วเพราะมีพื้นที่ข้างในอยู่แล้วเนาะแต่พอมาเป็นตัวลำโพงของ MacBook Pro เนี่ยตัวนี้ลำโพงมันเป็นหกตัวนะครับแล้วก็มีวูฟเฟอร์เฉพาะแล้วก็วูฟเฟอร์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นวูฟเฟอร์แบบที่สั่นบึ้มบั้มเลยนะเพราะว่ามันเป็นวูฟเฟอร์ที่ไม่ได้มีแรงสั่นแต่ว่ามันสามารถขับเสียงย่านต่ำออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เสียงดีมากๆแล้วก็ผมลองเอาไปใช้งานแบบช่วงที่แบบไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยปกติเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยผมจะต้องพกลำโพงตัวเล็กไปไว้เปิดเพลงในโรงแรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือบางทีก็พก iPad ไปไปใช้เปิดเพลงพอแต่ว่าพอใช้ตัว Pro เอ็ม สี่ เนี่ยตัวนี้นะผมว่าลำโพงมันเพียวๆเนี่ยโอเคแล้วนะครับเป็นตัวเดียวเลยผมก็นั่งวันนั้นผมไปพัทยามาก็ดูวิดีโอ ดู YouTube ดูหนังจากใน Apple ที วี เนี่ยที่ผมซื้อไว้นะครับดูผ่านเครื่องนี้แหละแล้วก็เปิดลำโพงของเครื่องผมว่าเฮ้ยโอเค happy เลยนะครับก็นั่งดูถือว่าโอเคสำหรับการพกพาคือมันผมมองว่ามันเป็นแบบเฮ้ยมันกลายเป็นเครื่องเดียวที่ที่ค่อนข้างที่จะจบเหมือนกันนะสำหรับผมทำงานได้ entertain ได้นะครับ entertain ได้ดีด้วยลำโพงในเสียงดีกว่าตัว MacBook Air อย่างชัดเจนนะครับส่วนเรื่องของตัวหน้าจอเองโอเคขนาดหน้าจอเล็กลงนะครับเรื่องของการดูหนังอาจจะอรรถรสน้อยลงจากตัว MacBook Air เอ็ม สี่ แต่ก็ถามว่าในเรื่องสีสันก็ยังโอเคอยู่อ๋อจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับตัว Nano Texture สำหรับผมนะทำงานโอเคดูหนังเนี่ยผมว่ามันแอบสู้จอที่เป็นจอปกติไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ส่วนต่างไม่ได้ห่างกันมากคือถ้าเกิดว่าเราหักลบในลักษณะของแบบภาพรวมในการใช้งานแล้วหักลบการทำงานหักลบนู่นนี่นั่นแล้วผมว่าผมก็ยังยืนยันนะว่าผมเชียร์ให้อัพมาเป็นตัว Nano Texture อยู่ดีนะครับกับส่วนต่าง ห้าพัน ผมว่าแบบมันค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลแล้วก็คุ้มค่ามากๆในการที่จะอัปเกรดนะครับ เรื่องสุดท้ายที่จะมาคุยกันนะครับคือเรื่องของ performance นะครับเหตุผลที่ผมเอาเรื่องของประสิทธิภาพและ performance มาเป็นประเด็นสุดท้ายในการที่จะเลือกซื้อหรือว่าการที่จะอัปเกรดมาเป็น MacBook Pro เอ็ม สี่ เพราะว่า ผมดูรีวิวมาหลายที่เหมือนกันนะครับ พบว่าชิป เอ็ม สี่ ที่อยู่ในไม่ว่าจะอยู่ใน product อะไรก็ตามของ Apple นะครับสมมติ Apple เอาชิป เอ็ม สี่ ขึ้นมาเนี่ย สมมติว่าเป็น MacBook Air เอ็ม สี่ ที่เป็นจอ สิบห้า นิ้ว แล้วตัว ซี พี ยู Core จี พี ยู Core มันมันเท่ากันหมดนะครับความเร็วทุกอย่างเท่ากันหมด เอ็ม สี่ ใน iPad Pro เอ็ม สี่ ใน MacBook Air สิบห้า นิ้ว เอ็ม สี่ ใน MacBook Pro สิบสี่ นิ้วเนี่ยมันคือชิปตัวเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือเรื่องของระบบจัดการความร้อนนะครับก็เลยกลายเป็นว่า ผมรู้สึกว่า performance ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่ผมจะเลือกซื้อหรือว่าผมจะอัปเกรดมาใช้ MacBook Pro ผมมองว่าส่วนอื่นๆมากกว่าเช่นอย่างที่บอกไปเรื่องตัวหน้าจอที่ดีขึ้นเรื่องของการมีพอร์ต เอส ดี card ในตัวนะครับเรื่องของลำโพงที่ดีขึ้นเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันอึดขึ้นจอเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์อะไรพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดที่เราควรจะเอามาคิดในการอัปเกรดว่าเอ้ยเราใช้แค่ MacBook Air เอ็ม สี่ เราจะอัพมาเป็น MacBook Pro เอ็ม สี่ มากกว่าเพราะว่า performance เนี่ยมันแรงพอๆกันแล้วก็ด้วยงานของผมเองนะครับผมไม่ได้รันงานหนักๆอยู่แล้วเป็นเวลานานอยู่แล้วผมจริงงานผมอะ MacBook Air มันก็พอแล้วแต่พอมาใช้ Pro ก็ดูครบเครื่องมากกว่านะครับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับผมทดสอบด้วยตัว ที ดี Mark นะครับที่เป็นตัว Wildlife Extreme Stress Test นะครับ Stress Test มันจะเป็นการ test Wildlife Extreme ทั้งหมด ยี่สิบ รอบถามว่า test เพื่ออะไรเพื่อให้ดูว่าความเร็วในรอบแรกกับรอบสุดท้ายที่มันหมุนไป ยี่สิบ รอบใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสามสิบ นาทีเนี่ยในเรื่องของประสิทธิภาพมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา MacBook Pro เอ็ม สี่ ไปเทียบกับ MacBook Air เอ็ม สี่ เนี่ยในรอบแรกนะครับคะแนนมันจะพอๆกันเลยคะแนนมันจะอยู่ประมาณ เก้าพัน คะแนนให้มาพอๆกัน แต่พอถึงรอบสุดท้ายเนี่ย MacBook Air เอ็ม สี่ จะแพ้อย่างขาดลอยเลยตั้งแต่จริงๆแพ้ตั้งแต่รอบที่สามที่สี่แล้วเพราะว่าชิป เอ็ม สี่ เนี่ยสำหรับผมมันเป็นชิปที่ค่อนข้างร้อนคือมันแรงแต่มันร้อนนะครับแต่ว่าตัว MacBook Pro เนี่ยมันมีพัดลมมาให้นะครับ ในรอบแรกเนี่ยคะแนนเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน คะแนนแล้วรอบที่สองคะแนนตกลงมาเล็กน้อยหลังจากนั้นพัดลมจะเริ่มหมุนในรอบที่สามที่สี่นะครับซึ่งมันก็เป็นช่วงเดียวกับที่ MacBook Air ซี พี ยู มันตัดรอบหรือว่า throttling ลงไปแล้วเพื่อที่จะลดความเร็วลงเพื่อที่จะให้ความร้อนมันไม่มากจนเกินไปนะครับเลยทำให้ในเรื่องของความเสถียรในเรื่องของการใช้งานเนี่ยกรณีที่แบบเครื่องมันเปิดมาใหม่ๆนะครับไม่ได้แบบว่ามีการทำ swap RAM อะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็จะทำให้ความเร็วหรือว่าความเสถียรเนี่ยของเครื่องนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแปลว่าในรอบแรกสุดกับรอบสุดท้ายประสิทธิภาพห่างกันแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถือว่ามันทำให้ในการทำงานที่อาจจะต้องการทำงานยืนระยะมากขึ้นเช่นอาจจะต้องการ export วิดีโอ โฟร์ เค ที่มีจำนวน footage ที่มันยาวหน่อยสักสมมติครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ตัว MacBook Pro เอ็ม สี่ จะได้เปรียบ MacBook Air เอ็ม สี่ อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานทั่วไปอย่างเช่น สมมติผมทำงานเอกสารผม Export รูปที่เป็นรูปถ่ายรีวิวเนี่ยจากด้วยตัว Lightroom รูปแบบประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย รูป ผมว่าตัว MacBook Pro เอ็ม สี่ กับ MacBook Air เอ็ม สี่ มันทำงานได้ไม่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเรื่อง performance ก็เลยไม่ใช่ประเด็นหลักที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ตัว MacBook Pro เอ็ม สี่ นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะคุยกันเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ จริงๆ อันเนี้ยครอบคลุมทั้งตัวชิป เอ็ม สี่ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็น MacBook Air เป็น MacBook Pro เป็น Mac mini หรือเป็น iPad ก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชิป เอ็ม สี่ ทำได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับตัว เอ็ม สาม และ เอ็ม สอง เนี่ย ถ้าสมมติเป็นการทำงานทั่วไปอาจจะอาจจะรู้สึกว่า performance จาก เอ็ม สอง มา เอ็ม สาม เอ็ม สาม มา เอ็ม สี่ ถ้าสมมติเป็น step step อะมันไม่ได้เพิ่มห่างกันขนาดนั้น โดยเฉพาะ เอ็ม สอง ไป เอ็ม สาม เนี่ยเปลี่ยนไม่เยอะ เอ็ม สาม มา เอ็ม สี่ ก็เพิ่มมาเล็กน้อย แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมากๆ คือตัว Neural Processing หรือว่าหน่วยประมวลผลที่เป็น เอ็น พี ยู นะครับ ตัว เอ็น พี ยู ของชิป เอ็ม สี่ เนี่ยมันสามารถประมวลผลได้มากกว่าตัว เอ็ม สาม หลายเท่าตัวนะครับ ตัว Neural มีผลมากๆในช่วงหลัง เพราะว่า ทุกๆ โปรแกรมทุกๆแอปผมว่าจริงๆประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแอปเดี๋ยวนี้มันเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยในการประมวลผลทั้งหมดนะครับอาจจะเป็น Photoshop เป็น Lightroom หรือแม้แต่การที่เราโหลดพวกอย่างอย่างผมเนี่ยใช้ เอ ไอ ตัว Perplexity ในการทำงานอย่างเงี้ย มันก็จะต้องการตัว Neural ที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถามว่าการประมวลผลเนี่ยเราปล่อยให้มันประมวลผลบนบนเว็บเบราว์เซอร์ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราซีเรียสเรื่องความปลอดภัยอยากให้ข้อมูลทุกอย่างมันรันจากในเครื่องเราเนี่ยอาจจะต้องลงโปรแกรมขึ้นมา อันเนี้ย จะเห็นเลยว่าการอัพมาใช้ตัว เอ็ม สี่ นะครับ สมมติอย่างแอปอย่าง Perplexity อย่างเงี้ย ถ้าเราปล่อยให้เขารันรันบทความยาวๆอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นจากชิปรุ่นก่อนหน้าอย่าง เอ็ม สาม เนี่ย มันก็จะเกิดอาการ rainbow เพราะว่า Neural มันประมวลผลไม่ทันนะครับ แต่พอเป็น เอ็ม สี่ ผมยังไม่เคยเจอปัญหาว่าแบบ เครื่องมันมีปัญหาหรือว่ามันมันเกิดอาการแบบ rainbow ที่มันเป็นขึ้นโหลดเลยนะ ก็รู้สึกว่าการทำงานแอปที่เป็น เอ ไอ เนี่ย เอ็ม สี่ ทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในจริงๆก็ มันครอบคลุมทั้งหมดเนาะ ใครที่กำลังจะแบบลังเลเอ้ยผมใช้ชิป เอ็ม สอง ใช้ชิป เอ็ม หนึ่ง ใช้ชิป เอ็ม สาม อยู่ ถ้าจะอัพมาเป็นตัว เอ็ม สี่ เนี่ย มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปหลักๆ ก็ผมว่าเรื่อง เอ ไอ เนี่ยเห็นผลนะครับ ส่วนเรื่อง performance อื่นอาจจะต่างกันไม่มากก็ลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกของผมที่เปลี่ยนมาใช้ตัว MacBook Pro เอ็ม สี่ นะครับ จากคนที่ใช้ MacBook Air ตัว สิบห้า นิ้ว เอ็ม สี่ มานะครับ ถามผมก็ส่วนต่าง ห้าพัน นะครับ กับตัวถ้าต้องเทียบกับตัว สิบหก ห้าหนึ่งสอง อ่ะ ผมว่าแบบเพิ่มมา ห้าพัน มาเอาตัวเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เพิ่มอีก ห้าพัน ก็คือเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนั่นแหละ ไปเอาตัวหน้าหน้าจอ Nano Texture ผมว่าสำหรับผมนะมันมัน make sense ที่จะอัปเกรดขึ้นไปอ่ะมันได้อะไรที่ครอบคลุมการใช้งานโดยรวมมากกว่านะครับ อย่างไรก็ตาม MacBook Air เอ็ม สี่ ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ดีนะครับสำหรับคนที่แบบถ้าเทียบตัว สิบห้า นิ้วอาจจะอยากได้แค่พื้นที่การทำงานที่มันกว้างหน่อย ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพอร์ต เอส ดี card หรือว่าไม่ได้แคร์เรื่องตัวหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ตัว MacBook Air ที่เป็นชิป เอ็ม สี่ สิบห้า นิ้วก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจดี หรือว่าคนที่อาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องความจุ มองว่า สองร้อยห้าสิบหก กิกก็เพียงพอ ผมว่า MacBook Air ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมาะกับการใช้งานทั่วไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานในลักษณะที่มันใช้งานหนักมากขึ้นนะครับ หรือเป็นการใช้งานทั่วไปจริงๆตัวนี้ก็ใช้ได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะได้ออปชันอื่นๆที่มันจัดเต็มมากกว่า เช่น หน้าจอที่สวยกว่า ลำโพงที่ดีกว่า แบตที่อึดกว่านะครับ แล้วก็ตัวเครื่องที่เป็นสีดำอันนี้ก็จะต้องซื้อแค่ตัว MacBook Pro เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องเป็น Pro เอ็ม สี่ ด้วยนะ แล้วก็คำถามถัดมานะครับ MacBook Pro เอ็ม สี่ เนี่ยมันอัปเกรดอะไรเพิ่มได้อีกนะครับ ก็จะมีตัวเลือก ซี พี ยู เนาะ อย่าง Pro เอ็ม สี่ มันก็จะมีอัพเป็น เอ็ม สี่ Pro ชิป เอ็ม สี่ Pro กับชิป เอ็ม สี่ Max นะครับ ถามว่า เอ็ม สี่ Pro เอ็ม สี่ Max ต่างจากตัวนี้อย่างไร อธิบายง่ายๆแล้วกัน ถ้าเทียบกับฝั่ง พี ซี อันนี้ผมเทียบให้พอเห็นภาพง่ายๆเนาะ MacBook Pro เอ็ม สี่ ธรรมดาเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ ชิปเซตที่มาพร้อมกับการ์ดจอ on board อะแต่ว่าตัว เอ็ม สี่ Pro มันเหมือนมีการ์ดจอแยกประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม สี่ Max ก็ก็คือจะแรงกว่าตัว เอ็ม สี่ Pro ไปอีกนะครับ เหมือนการ์ดจอแยกที่มันดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าสำหรับผมอะ ชิป เอ็ม สี่ เนี่ยแรงเกินที่ผมจะใช้งานแล้วผมก็เลยไม่รู้สึกว่าจะต้องอัปเกรดไปเป็นตัว เอ็ม สี่ Pro หรือ เอ็ม สี่ Max นะครับกับอีกหนึ่งอย่างที่การอัปเกรดเป็น เอ็ม สี่ Pro จะได้เปรียบตัว เอ็ม สี่ ธรรมดาก็คือ เรื่องของตัวพอร์ตที่เขาให้มานะครับมันมี สาม พอร์ตเท่ากันนี่แหละ พอร์ตที่หน้าตาเหมือน Type C จริงๆเป็น Thunderbolt นะครับ ถ้าเป็นชิป เอ็ม สี่ เนี่ย พอร์ตมันจะเป็น Thunderbolt สี่ ถ้าเป็น เอ็ม สี่ Pro อ่ะ มันจะได้เป็นพอร์ต Thunderbolt ห้า ที่ถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถามผมพอร์ต Thunderbolt สี่ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันแล้วนะครับ ก็มันพอที่จะแบบไปหาจอที่เป็นจอ Thunderbolt หรือว่าเป็นจอที่เป็น ยู เอส บี-C อ่ะแล้วก็ต่อสายเส้นเดียว ชาร์จไฟเข้าเครื่องต่อภาพออกจอได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าสำหรับผมอ่ะ Pro เอ็ม สี่ เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานตอนนี้ก็เราก็คิดว่าโมเดลนี้น่าจะใช้งานไปได้อีกยืนระยะไป สอง สาม สี่ ปีได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็คิดว่าเป็นข้อมูลแล้วกันที่สำหรับคนที่กำลังแบบเล็งๆอยู่เนาะตัว MacBook Pro เอ็ม สี่ ซื้อดีหรือเปล่า หรือว่าคนที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยระหว่างตัว MacBook Pro เอ็ม สี่ สิบสี่ นิ้วเริ่มต้นกับตัว MacBook Air ที่เป็นชิป เอ็ม สี่ เหมือนกัน สิบห้า นิ้วเลือกตัวไหนดีนี้ผมก็ผมก็เป็นคนใช้งานที่ย้ายมาจริงๆ ก็ความคิดเห็นของผมก็ประมาณนี้นะครับเมื่อคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไปได้นะครับ แล้วก็คิดว่า MacBook Pro ตัว เอ็ม สี่ น่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันไปนะครับ เหมือนเดิมเลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ